หนุ่มนักศึกษาคุณธรรมสูงมีคติดีๆสอนใจน้องและจะไม่ยอมมีอะไรกับแฟนจนกว่าจะแต่งงานพี่เหินเด็กพังจอมเจ้าชู้มีคติประจำใจว่าเป็นชายเต็มร้อยต้องไปใช้ถุงยางพี่จะาจ๋าสาวเปรี้ยวประจำหมู่บ้านเปลี่ยนแฟนไม่ซ้ำหน้าเพื่อทดแทนความรักจากพ่อแม่พี่นัดหนุ่มใจสาววัยกระตอต ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวตนเพราะกลัวแม่รู้ตอนที่หนึ่งเปิดโลกมหัศจรรย์ you <laughs> ทุงยิง่อสูอย่างกล้าหาญพร้อมกับอาวุธขู่ใจเอาลาไปซะแล้วเด็กเอ้ยนี่ถ้าแกยังอยู่ก็คงจะเป็นคนเล่านิทานเรื่องนี้ให้วินฟังด้วยตัวเองแล้วนะ เวินมาช่วยปูหยิบของหน่อยลูกครับปู่มาแล้วครับฝากคุณปู่กับคุณย่าช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องประโยชน์ของถุงยางอนามัยหน่อยนะคะจะได้ช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคเอ์ในบ้านเราให้น้อยลงวันนี้พวกเราศูนย์บริการสาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ขอตัวกลับก่อนค่ะเรื่องแค่นี้เองพวกเรายินดีช่วยอยู่แล้วละเดี๋ยวฮะพีเซนเตอร์เอาแถวแถวนี้แหละจ้าแมมย่าคะยังไม่ถึงเวลาที่จะใช้ถุงยางหรอกคะ่ะเนอยังกลางวันแสกๆอยู่เลยเฮ้ยบุ๊ดเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยดวงใจหมายถึงพวกเราจะได้ใช้อะ่ะก็ต่อเมื่อวันแต่งงานนุ่นแหละ จ๋าก็แซวรับมุกย่าไปอย่างนั้นเองอุ้ยอ้าวจ๊ะจ๋าอยู่ก็ดีแล้วเอาไปสักกล่องหนึ่งสิอะ,อะไรจะย่าจ๋ารีบบอะค่ะมีเรื่องสนุกอะไรกันเหรอครับ <c oughs> วินเอาน้ำแตดงไ้พี่สักถุงหนึ่งสิน้องเอานี่ไปอีกถุงหนึ่งด้วยสิพ่อเฮิร์นขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้ฟรีอะไม่มีปเปอร์เสธอยู่แล้วถุงยังโถ่อยนึกว่าอะไรถุงเนี่ยเหินไม่จำเป็นต้องพกหรอกครับอ่ะพี่ให้ของแบบเนี้ยลูกผู้ชายเต็มร้อยออออเขาไม่ใช้ก็หรอกไปละ ยิ่งลูกผู้ชายตัวจริงก็ยิ่งต้องใช้เลยนั่นละเพื่อป้องกันตนเองและป้องกันคนอื่นด้วยมันจะเป็นโลมหัสจันสำหรับทุกคนเลยใช่ไหมวินใช่ครับโลมหัสจัน